สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นการพยากรณ์ด้วยศาสตร์ไพ่ยิปซีพลังจิตชาวราศีกุมภ์นะคะระหว่างวันที่1จนถึงวันที่16มิถุนายนค่ะการพยากรณ์นะคะจะเป็นการพยากรณ์ด้วยพลังงานนะคะและจิตสัมผัสความหมายหน้าไพ่นะคะฉะนั้นพลังงานก็จะมีทั้งลบและบวกค่ะการพยากรณ์จะไม่ได้มุ่งหมายนะคะเจาะจงดวงของท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะนะฉะนั้นให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมและหากพลังงานออกมาด้านลบๆเลยนะคะไม่ดีเลยนะคะก็ให้เพื่อนๆข้ามผ่านหรือทิ้งไปได้เลยค่ะก่อนที่อาจารย์จะไปพยากรณ์นะคะศาสตร์ไพ่ยิปซีนะคะจะเป็นเพียงแค่สถิติเท่านั้นนะคะสิ่งสำคัญเลยค่ะชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงได้นะคะเกี่ยวกับจิตใจของเราทุกคนค่ะนะคะคือจิตวิญญาณของทุกท่านนั่นเองยิ่งเราพัฒนาจิตวิญญาณเราให้ยกสูงขึ้นหมายความว่าก็คือนะคะทำให้จิตเราสงบยิ่งสงบมากเท่าไหร่ค่ะการตัดสินใจการลงมือกระทำของเราก็จะไม่ประมาทหรือนะคะตัดสินใจไม่ผิดพลาดนั่นเองนะคะเรามาเริ่มดูสถานการณ์ทั่วไปก่อนนะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์ค่ะสถานการณ์ทั่วไปค่ะโดยไพ่7ใบนะคะ จะตัดไพ่1ครั้งค่ะไพ่1ครั้งนะคะ ไพ่ใบที่1ค่ะนะคะไพ่ใบที่1นะคะ ไพ่ใบที่1นะคะไพ่ใบที่2ค่ะไพ่ใบที่3ค่ะ ไพ่ใบที่4ค่ะไพ่ใบที่5ค่ะไพ่ใบที่6ค่ะไพ่ใบที่7ค่ะ ไพ่ใบที่1นะคะเป็นไพ่แห่งโชคลาภด้วยนะคะไพ่ใบที่1นะคะจะเป็นไพ่แห่งใบโชคลาภแห่งขออภัยนะคะเป็นไพ่วงล้อแห่งโชคลาภนะคะหรือวงล้อแห่งดวงชะตาค่ะช่วงนี้ดวงชะตานะคะมีเกณฑ์ในการเดินทางนะคะมีเกณฑ์เดินทางและไพ่ใบนี้จะถือว่าเป็นไพ่ด้านดีด้วยความคิดความรู้สึกของชาวราศีกุมภ์ค่ะช่วงนี้มักจะวนเวียนคิดเกี่ยวกับเรื่องการเงินโชคลาภนะคะรายได้นะคะรายได้โชคลาภการเงินนะคะวนเวียนคิดเกี่ยวกับนะคะการเปลี่ยนแปลงชีวิตการพัฒนาตนเองค่ะนะคะความก้าวหน้าในชีวิตนั่นเองนะคะ และก็ความรับผิดชอบนะคะวนเวียนนะคะตามความหมายหน้าไพ่เลยช่วงนี้ด้านจิตวิญญาณนะคะตามความหมายไพ่นี้จะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาตนเองความ การเรียนรู้ค่ะยังรวมถึงข่าวดีโชคลาภด้วยค่ะคุณมีเกณฑ์จะมีโชคลาภลอยเกิดขึ้นด้วยค่ะมาดูใบที่1เรื่องของนะคะการเงินกันบ้างค่ะเรื่องของการเงินช่วงนี้เป็นยังไงการเงินมี ให้ใช้ให้จับจ่ายนะคะแต่ก็ต้องวางแผนมีระบบมีระเบียบวินัยไว้ค่ะจ่ายอย่างมีเหตุมีผลค่ะฉะนั้นเดือนนี้ค่ะมีเกณฑ์มีรายได้เข้ามาค่ะนะคะมีเกณฑ์มีรายได้มาจากอะไรมาจากความรู้ความสามารถของคุณสติปัญญาของคุณเลยค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นลูกจ้างข้าราชการหรือนักธุรกิจนะคะเดือนนี้ค่ะนะคะใช้จ่ายตามระบบระเบียบหรือวินัยของคุณค่ะเพราะคุณจะมีรายได้เข้ามานะคะฉะนั้นมีสติในการใช้จ่ายรายได้จะมีเหลือเก็บค่ะสำหรับใครกำลังเครียดวิตกกังวลเรื่องการเงินไม่ต้องห่วงค่ะเพราะเดือนนี้คุณจะมีรายได้มาจากคนช่วยเหลือคนค้ำจุนคนอุปถัมภ์ค่ะนะคะและตัวคุณเองก็จะมีสตินะคะในการที่จะแก้ปัญหาการเงินด้วยค่ะหากวันนี้ตึงเครียดเรื่องการเงินให้ใจเย็นๆไว้แค่นั้นเองนะคะใจเย็นๆก่อนนะคะและก็นะคะมันฝึกสติฝึกสมาธิไว้ค่ะยิ่งมีสมาธิยิ่งมีสติค่ะคุณก็จะเห็นโอกาสเห็นไอเดียความคิดสร้างสรรค์นำพาให้คุณมีรายได้หรือมีโชคมีลาภมากขึ้นค่ะมาดูในเรื่องของการพบปะมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมช่วงนี้เป็นยังไงมีเกณฑ์นะคะการพบปะผู้คนหรือสังคมนำพาโชคลาภหรือการเงินมาให้กับคุณด้วยค่ะหากคุณเป็นนักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายผ่านโซเชียลมีเดียออนไลน์หรือทำงานผ่าน นะคะสื่อโซเชียลมีเดียหรือนะคะเป็นดารานักร้องพิธีกรใดๆก็แล้วแต่ช่วงนี้งานที่เกี่ยวข้องกับนะคะความเป็นอิสระหรือเป็นนายตัวเองค่ะจะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงมีเกณฑ์ให้คุณนะคะมีเกณฑ์ทำให้คุณนะคะประสบความสำเร็จได้ลาภได้การเงินมากขึ้นค่ะรวมถึงชื่อเสียงเกียรติยศด้วยค่ะนอกจากนี้ค่ะนะคะช่วงนี้ค่ะเรื่องของการเงินให้มีวินัยในเรื่องของการเงินควบคุมอารมณ์นะคะเพราะอาจารย์จะอ่านตามความหมายหน้าไพ่แล้วบวกกับตัวเลขด้วยนะคะตัวเลขเป็นเลข8นะคะฉะนั้นหมายความว่าการพบปะผู้คนในช่วงนี้ค่ะนะคะพูดคุยอะไรเฉพาะสิ่งที่เป็นประโยชน์เท่านั้นค่ะนะคะก็จะนำพาโชคลาภมาให้กับคุณหากคุณค้าขายเกี่ยวกับนะคะโซเชียลมีเดียค่ะนะคะโฟกัสไปเลยค่ะขยันขันแข็งพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับผู้คนค่ะนะคะแล้วคุณจะได้รับคะแนนนะคะหรือแฟนคลับรักคุณมากมี โอกาสที่คุณจะเห็นโอกาสช่องทางใหม่ๆในการสร้างรายได้ให้กับคุณมากขึ้นค่ะสิ่งที่ต้องระวังเลยคืออย่าไปโฟกัสนะคะด้านลบๆหรือสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์หรือนะคะไปต่อล้อต่อเถียงกับแฟนคลับคุณค่ะนิ่งๆไว้ดีค่ะเขามาร้ายเขามาแบบไหนนิ่งๆไว้ค่ะแล้วนะคะถ้ารู้จักพูดคุณก็จะชนะใจเขาได้แล้วทำให้คุณค่ะมีรายได้เข้ามาจากสิ่งที่คุณทำค่ะนะคะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะนะคะการพบปะผู้คนนะคะ ครับมีสตินะคะและอย่าใช้ อย่าใช้อารมณ์นะคะ การพบปะก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จค่ะ มาดูต่อมาค่ะในตำแหน่งครอบครัวบ้างตำแหน่งครอบครัวช่วงนี้เป็นยังไงได้รับการช่วยเหลือคนในครอบครัวจะอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะฉะนั้นช่วงนี้บรรพบุรุษบิดามารดาหรือญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวจะคอยเกื้อหนุนช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินถ้ากำลังมีปัญหาเรื่องของการเงินลองเข้าไปปรึกษาญาติพี่น้องของคุณดูลองพูดคุยปรึกษาดูค่ะเพราะเขาจะให้คำแนะนำหรือหยิบยื่นหรือช่วยเหลือคุณได้นะคะในเรื่องของการเงินนะคะรวมถึงในเรื่องของชีวิตหรือเรื่องอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันจะได้รับการช่วยเหลือหรือให้คำแนะนำที่ดีค่ะนอกจากนี้ค่ะตำแหน่งนี้ยังหมายถึงตำแหน่งเจ้าที่เจ้าทางนะคะยังหมายถึงนะคะตำแหน่งนะ มรดกทรัพย์สินด้วยค่ะนะคะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์จะได้ทรัพย์สินหรือมรดกจากคนในครอบครัวด้วยรวมถึงนะคะ มีโอกาสนะคะที่คุณจะ ได้รับเงินจากคนในครอบครัวด้วยเช่นเดียวกันนะคะช่วงนี้อย่าลืมนะคะหมั่นทำบุญทำทานนะคะ หมั่นนะคะทำสวดมนต์ไหว้พระค่ะเพราะตำแหน่งนี้ยังหมายถึงนะคะบ้านภูมิลำเนาเจ้าที่เจ้าทางด้วยค่ะการสวดมนต์ทำสมาธิค่ะนอกจากจิตใจเราเบิกบานจิตใจเราเป็นสมาธิแล้วค่ะมันก็เหมือนกับเราค่ะส่งพลังงานดีๆไปทั่วบ้านของเรานั่นเองก็จะเปิดรับพลังงานดีๆกลับมาด้วยเช่นเดียวกันลองไปสังเกตดูเวลาคุณสวดมนต์จิตคุณ อิ่มเอิบเบิกบานมักจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในชีวิตค่ะมาดูเรื่องต่อมาค่ะในเรื่องของความรักบ้างใครโสดอยู่มีเกณฑ์เริ่มต้นใหม่มีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจเกิดขึ้นนะคะสำหรับคนที่โสดค่ะสำหรับใครที่มีความรักความสัมพันธ์อยู่แล้วช่วงนี้ความรักดีมากเลยค่ะมีท่านนะคะที่จะพัฒนาความรักจนถึงขั้นแต่งงานกันได้นะคะสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วค่ะความรักหวานแหววมีเกณฑ์ที่คุณกับแฟนค่ะที่จะ วางแผนอนาคตร่วมกันเลยนะคะนอกจากนี้ค่ะสำหรับคนที่แต่งงานมีครอบครัวไปแล้วเป็นยังไงมีเกณฑ์มีลูกด้วยนะสำหรับใครที่ต้องการมีลูกก็มีโอกาสจะมีลูกนะคะหรือมีสัตว์เลี้ยงหรือได้ทำอะไรใหม่ๆด้วยกันหรือ มีข่าวดีเรื่องเงินดอกเบี้ยผลประโยชน์เกิดขึ้นในครอบครัวของคุณค่ะอาจจะได้เก็บเกี่ยวดอกเบี้ยผลประโยชน์หรือสิ่งที่พวกคุณนะคะหรือคนนะคะคุณกับสามีค่ะทำไว้ร่วมกันแล้วได้ผลประโยชน์ได้กำไรหรือได้ผลตอบแทนมานะคะฉะนั้นก็มีข่าวดีเกิดขึ้นจากคู่ครองนั่นเองนะคะมาดูต่อมาตำแหน่งเรื่องของการงานช่วงนี้การงานเป็นยังไงการงานนะคะก็มีหลากหลายเรื่องราวที่จะต้องให้คุณไปคิดไปแก้ไปตัดสินใจค่ะช่วงนี้ก็จะมีเรื่องราวที่จะให้คุณเข้าไปแก้นะคะปัญหาในเรื่องของการงานหากเป็นลูกจ้างข้าราชการหรือทำงานด้านใดด้านใดก็แล้วแต่ค่ะช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะมีหลากหลายเรื่องราวที่จะต้องคิดและแก้ปัญหาในการทำงานของคุณค่ะก็อาจจะวุ่นวายหน่อยแหละช่วงนี้แต่โดยรวมก็ราบรื่นดีค่ะการงานก็มีโอกาสที่เจ้านายจะให้โปรเจกต์ใหม่หรือให้ นะคะให้คุณแก้ปัญหานะคะเพื่อนะคะดูคุณนั่นเองนะคะเป็นการได้โชว์ศักยภาพ โชว์ความสามารถได้เต็มที่นะคะช่วงนี้ค่ะก็อาจจะมีงานเข้ามาหลากหลายงานค่ะก็ให้คิดบวกไว้ค่ะนะคะเวลางานเข้ามาเยอะๆดูวุ่นวายเลยให้คิดบวกไว้ว่าเนี่ยเจ้านายรักเราถึงมอบงานให้เราเยอะขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วคุณก็จะทำงานไปได้ดีค่ะเวลาเราคิดบวกๆใจทำงานค่ะงานเราก็จะออกมาดีและผลงานที่คุณทำเนี่ยแหละเจ้านายเห็นผลงานค่ะก็มีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ด้วยนั่นเองนะคะฉะนั้นเรื่องของการงานโดดเด่นค่ะสำหรับใครที่เป็นลูกจ้างข้าราชการนะคะงานจะเหนื่อยหน่อยแต่นั่นแหละคือคุณได้โชว์ศักยภาพความสามารถก็มีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ด้วยนั่นเองนะคะสำหรับใครเป็น นักเรียนนะคะช่วงนี้เรียนหนักหน่อยแหละนะคะเป็นช่วงของการเรียนหนักนะคะที่จะต้องนะคะโฟกัสการเรียนให้เต็มที่เลยค่ะเพราะคุณก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จในการเรียนด้วยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับใครเป็นพ่อค้าหรือนักธุรกิจช่วงนี้การค้าธุรกิจของคุณก็เป็นช่วงที่ขยายช่วงที่จะต้องเข้าไปแก้ไปดูไปเจาะมันลึกเข้ามาค่ะนะคะช่วงนี้อาจจะเข้าไปที่เนื้องานเยอะหน่อยไปดูว่าปัญหามันอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเพื่อแก้ปัญหานั้นให้เสร็จสิ้นหรือนะคะทำให้งานนั้นมันคลี่คลายค่ะฉะนั้นช่วงนี้พ่อค้าแม่ขายนะคะคุณอาจจะต้องเข้ามาเจาะดูลึกในบางเรื่องบางราวค่ะเพื่อให้งานนั้นมันบรรลุเป้าหมายของคุณค่ะแล้วคุณก็จะแก้ปัญหาและประสบความสำเร็จค่ะสำหรับใครที่เป็นนักลงทุนนักเทรดเดอร์ค่ะช่วงนี้จังหวะนะคะที่คุณจะต้อง ใส่ใจมีวินัยในการลงทุนค่ะนะคะควบคุมอารมณ์คุณให้ได้ค่ะนะคะและก็ใส่ใจนะคะแล้วจะทำให้คุณลงทุนชนะตลาดทำกำไรได้นั่นเองนะคะสรุปแล้วเดือนนี้ค่ะชัยชนะจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อค้าแม่ขายนักลงทุนชัยชนะรอคุณอยู่ในวันข้างหน้าแล้วค่ะนะคะฉะนั้นมีข่าวดีคุณจะนะคะมีข่าวดีเงินก็ดีงานก็ดีความรักก็ดีค่ะสรุปนะคะออกมาดีทุกด้านนะตามไพ่สรุปนั่นเองนะคะมาดูในเรื่องของสถานการณ์การเงินเจาะเฉพาะการเงินกันบ้างค่ะเป็นอย่างไรนะคะสถานการณ์การเงินค่ะ มาดูค่ะสถานการณ์การเงิน ตัดไพ่หนึ่งครั้งนะคะ ไพ่ใบที่1ค่ะไพ่ใบที่2ค่ะไพ่ใบที่3ค่ะไพ่ใบที่4ค่ะไพ่ใบที่5ค่ะไพ่ใบที่6ค่ะไพ่ใบที่7นะคะไพ่ใบสรุปนะคะไพ่ใบที่7คือไพ่ใบสรุปนะคะ เรื่องของการเงินนั่นเองนะคะมาดูค่ะนะคะมาดูค่ะนะคะเรื่องของการเงินนะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะช่วงนี้เป็นยังไงการเงินค่ะนะคะ ความคิดความรู้สึกของคุณค่ะช่วงนี้นะคะตำแหน่งนี้เป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะช่วงนี้เรื่องของการเงินเนี่ยนะคะบางทีคุณก็ยัง มีความกังวลอยู่บ้างนะคะรายได้ไม่ได้ดั่งใจคุณนั่นเอง รายได้ที่มีเข้ามาในแต่ละเดือนเนี่ยคุณก็อยากให้มันมีมากกว่าเดิมมันไม่ค่อยได้ดั่งใจเลยถามว่ามีรายได้เข้ามาไหมก็มีให้ใช้ให้เก็บเกี่ยวนะคะฉะนั้นเนี่ยจะมีคนหยิบยื่นนะหยิบยื่นรายได้ให้กับคุณหยิบยื่นเงินให้กับคุณค่ะเดือนนี้ค่ะแต่บางครั้งนะคะคุณอาจจะอยากได้มากกว่านั้นนะมันได้เยอะกว่านี้ได้ไหมนะคุณจะมีอารมณ์แบบนี้นะคะช่วงนี้คุณมักจะวนเวียนอยากให้มีรายได้มาเข้ามามากๆกว่าเดิมนะคะที่ผ่านมาก็จะวนเวียนว่านะคะช่วงนี้จะมีรายได้มาจากช่องทางไหนบ้างนะคะ ก็นะคะนั่งคิดนั่งวิเคราะห์นั่นเองในเรื่องของรายได้หรือการเงินค่ะที่จะต้องเข้ามาในช่วง 1-16 นะคะช่วงนี้และในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงคุณมักจะใช้จ่ายเก่งนะคะนี่ก็คือไพ่นะ The Death นั่นเองการเงินมักจะสะดุดอยู่บ่อยครั้งบางทีหามาได้ก็ไหลออกนะคะมีภาระต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะในเรื่องของการเงินบางทีก็ไหลไปกับความรับผิดชอบหรือไหลไปกับการช่วยเหลือคนหรือดูแลคนรวมถึงไหลไปเพราะอารมณ์ของคุณค่ะเพราะบางครั้งค่ะอารมณ์นี่ก็สำคัญนะคะอารมณ์เนี่ยนะคะบางทีเราไม่ควบคุมอารมณ์เราอยากจะซื้ออะไรได้เข้ามาปุ๊บเรารีบจ่ายเลยผลสุดท้ายก็ทำให้เราต้อง นะคะมาเครียดวิตกกังวลกันในอดีตก็มักจะเป็นแบบเนี้ยนะคะใช้จ่ายตามที่อารมณ์คุณอยากจะจ่ายกันแล้วก็มีปัญหาตามมานั่นเองนะคะยังไงก็แล้วแต่ก็ไม่นะคะแม้จะมีปัญหารายได้ก็ไม่ขาดมือในช่วงที่ผ่านมาคุณก็มักจะมีหนทางวิธีการที่จะให้รายได้หมายความว่าบางทีค่ะรายได้เข้ามาปุ๊บคุณใช้หมดปุ๊บก็มีของใหม่เข้ามาเลยแต่ก็ต้องเหนื่อยหน่อยต้องวิ่งหาหน่อยแหละนะคะอยู่เฉยๆไม่ได้ถึงจะมีรายได้เข้ามากันในอดีตที่ผ่านมาเหมือนกับวิ่งหานั่นเองนะวิ่งหานะคะถ้าเป็นพ่อค้าแม่ขายก็หมายความว่าโอ้โฮเดือนนี้ค่ะนะคะ นะคะนะรายจ่ายเยอะเลยก็ต้องวิ่งหาลูกค้าวิ่งอยู่เฉยไม่ได้เลยค่ะนะคะบางทีนะคะรายจ่ายมันรอเยอะนั่นเองสถานการณ์บางช่วง บางคราวนะคะช่วงนี้โดยเฉพาะช่วงนี้ค่ะตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งอุปสรรคปัญหานะคะหมายความว่า ค่าใช้จ่ายมันเสียบเข้ามาที่ร่างกายคุณเลยนะคะภาระนะคะหนี้สินหรือค่าใช้จ่ายในธุรกิจการค้าหรือการงานคุณค่ะรวมถึงค่าใช้จ่าย นะในครอบครัวคุณค่ะนะคะก็อาจารย์จะอ่านแบบกว้างๆนะคะส่วนเพื่อนๆบางท่านไม่ได้ทำธุรกิจก็ให้คุณไปดูเอาถ้าไม่เกี่ยวกับคุณนะคะไม่เป็นไรถือว่าคุณมีวินัยทางการเงินนะคะเพราะการอ่านค่ะอาจารย์จะอ่านเป็นเพียงเกณฑ์ทั่วไปไม่ได้เจาะจงดวงของท่านใดนะคะส่วนท่านใดอาจารย์อ่านแล้วมันใกล้เคียงเหมือนกันอาจารย์ก็จะแนะนำวิธีแก้ไปให้ด้วยนะคะ เพราะมันเป็นการอ่านภาพรวมเกิดราศีเดียวกันไม่ได้หมายความว่าจะเหมือนกันทุกคนนะคะฉะนั้นไพ่ที่ออกมาอาจจะสอดคล้องหรือใกล้เคียงกับบางกลุ่มและอาจจะไม่เหมือนกันกับบางกลุ่มก็ได้ค่ะนะคะมาดูนะคะฉะนั้นสำหรับท่านใดที่สถานการณ์ช่วงนี้ค่ะโอ้โหมืดแปดด้านเลยนะคะภาระนะค่าใช้จ่ายหนี้สินมารุม มา เรียกว่ามาลุมเลยนะคะ เสียบเข้ามาที่ตัวเลย เสียบคือมันเจอสถานการณ์หนักอึ้งเลยนะคะ สิ่งสำคัญเลยช่วงนี้ตั้งสติไว้ก่อนค่ะ รัดเข็มขัดมีวินัย มีวินัยอย่าไปคิดมากค่ะ ถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วค่ะ ยิ่งคิดมากยิ่งตัดสินใจผิดพลาด ยิ่งคิดมากก็ยิ่ง ส่งผลไม่ดีนะคะ ฉะนั้นค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่เกี่ยวความคิด หงุดหงิดนะคะ ฟุ้งซ่านนะคะ คือความหมายของไพ่นะคะ และรวมถึงค่าใช้จ่ายเยอะแยะนะคะ ใช้จ่ายเก่งนั่นเอง ความหมายของไพ่จะหมายถึงการใช้จ่ายเก่ง รายจ่ายเยอะ นะคะ ภาระต้องรับผิดชอบเยอะ ช่วงนี้ความคิดก็จะมีเครียดไปหมดเลย ความหมายของไพ่นะคะ ฉะนั้นข้อแนะนำตามไพ่นี้ค่ะนะคะ ไพ่นี้หมายความว่า ถึงคราวที่คุณจะต้องมีวินัย มีระเบียบในการใช้จ่ายค่ะนะคะ เวลาที่คุณกำลังเครียดวิตกกังวลในเรื่องของการเงินค่ะ สิ่งสำคัญต้องทำให้จิตคุณสงบก่อนค่ะ ทำให้จิตคุณผ่อนคลายก่อนนะคะ ทำให้มันสงบผ่อนคลายก่อน เพราะถ้าไม่สงบไม่ผ่อนคลายนะคะ คุณจะยิ่งตัดสินใจผิดพลาดค่ะนะคะ อาจารย์เจอมาเยอะนะคะ จากประสบการณ์ในการดูดวงค่ะ ลูกค้าเวลาเครียดก็จะไปกู้เงินเพิ่มหรือไปหาเงินแล้วสร้างปัญหาตามมาค่ะนะคะ ฉะนั้นเนี่ยนะคะ อย่าเพิ่งไปทำอะไรช่วงที่เรามีอารมณ์ร้อน อารมณ์กลัว อารมณ์เครียดต่างๆ ต้องทำให้จิตสงบก่อน มีสมาธิก่อนค่ะนะคะ พอจิตสงบมีสมาธิมาทบทวนรายรับรายจ่าย ทำบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ มีวินัยนะคะ นะคะ เขาเรียกว่าจัดการบริหารทางการเงินของคุณค่ะ หลังจากนั้นค่ะนะคะ ผู้ที่จะช่วยเหลือคุณได้เลย ถ้าเกิดคุณมืดแปดด้านเลยนะคะ อารมณ์ให้ดีก่อนนะคะ ปรึกษาหารือคนที่คุณรัก คนที่คุณรักนะคะ คู่ครองคุณก็ได้ คนในครอบครัวคุณก็ได้ รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่คุณเคารพนับถือ ปรึกษาเขา เขาอาจจะให้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์คุณ หรืออาจจะช่วยเหลือคุณเลยก็ได้เรื่องการเงินนะคะ และนอกจากนี้เดือนนี้เป็นยังไง การเงินจะมีเข้ามาใช้ไหม สรุปแล้วการเงินมีให้คุณได้ใช้จ่ายนะคะ ฉะนั้นเดือนนี้ค่ะอย่าอยู่เฉยๆนะคะ เพราะเป็นอัศวินขี่นะคะ ควบม้านะคะ นั่นหมายความว่าอยู่เฉยๆไม่ได้เรื่องของการเงินค่ะนะคะ เรื่องของการเงิน ถ้าเกิดคุณเป็นพ่อค้าเป็นนักธุรกิจค่ะนะคะ หาข้อมูลหาความรู้ค่ะ วางแผนการเงินคุณไว้ค่ะ และใช้จ่ายอย่างมีเหตุมีผลช่วงไหนมันนะคะ รายจ่ายที่มันเป็นรอยรั่วอุดให้หมดค่ะ อย่าให้มันรั่วค่ะ อุดจ่ายสิ่งที่จำเป็นอะไรไม่จำเป็นรัดเข็มขัดค่ะ มีวินัยและหาช่องทางสร้างรายได้ใหม่ๆค่ะ อย่าอยู่เฉยๆ เพราะไพ่ใบนี้จะมีรายได้เข้ามาหลากหลายช่องทางค่ะ ถ้าวันนี้ใครทำงานมีแค่ช่องทางรายได้ช่องทางเดียวลองเรียนรู้หาช่องทางใหม่ๆดูค่ะ เพราะยิ่งเรามีภาระหรือมีหนี้สินมีอะไรที่มัน มากนะคะรายได้มันน้อยกว่ารายจ่ายค่ะก็ลองเรียนรู้หาช่องทางรายได้ใหม่ๆค่ะยุคนี้เป็นยุคดิจิตอลออนไลน์หาข้อมูลความรู้ก่อนค่ะนะคะแล้วนะคะรายได้ก็จะมีเข้ามาหาคุณค่ะอย่าอยู่เฉยๆแค่นั้นเองหาข้อมูลหาความรู้อ่านหนังสือก็ได้ค่ะเรียนรู้อะไรก็ได้ค่ะที่มันจะเป็นการเปิดไอเดียความคิดสร้างสรรค์ให้กับคุณค่ะเวลาจิตคุณสงบแล้วหาข้อมูลใหม่ๆเข้ามาค่ะนะคะ สรุปแล้วการเงินเดือนนี้ค่ะจะมายังไงในเบื้องต้นเลยการเงินจะมาจากคนอุปถัมภ์ค้ำชุนที่จะแนะนำคอยช่วยเหลือเรื่องการเงินให้กับคุณค่ะรวมถึงสติปัญญาของคุณด้วยค่ะฉะนั้นในเดือนนี้ค่ะการเงินยังมีให้ใช้ให้จ่ายไม่ต้องห่วงนะคะควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ค่ะอย่าไปร้อนอย่าไปเครียดอย่าไปนะคะกลัวกังวลจนมากเกินไปยิ่งกลัวยิ่งกังวลค่ะจะยิ่งนะคะตัดสินใจผิดพลาดหรือสร้างปัญหามากขึ้นค่ะฉะนั้นเดือนนี้ให้ประคับประคองค่ะประคับประคองนะคะเรื่องรายจ่ายค่ะรายได้จะมีเข้ามาเช่นเดียวกันนะคะ อะไรที่ไม่จำเป็นเราก็ไม่ใช้จ่ายค่ะนะคะนี่ก็คือในเรื่องของการพยากรณ์ในเดือนนี้สำหรับชาวราศีกุมยังมีเงินให้ใช้ให้จ่ายอยู่นะคะสำหรับใครเป็นนักลงทุนค่ะควบคุมอารมณ์คุณให้ได้แล้วคุณจะลงทุนทำกำไรได้ให้กับคุณค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ขายก็มีวินัยค่ะใช้จ่ายอย่างมีวินัยหาข้อมูลหาความรู้ใหม่ๆค่ะในการที่คุณจะขยายตลาดใหม่หรือสร้างรายได้หรือขายสินค้าดีมากขึ้นนะคะสำหรับใครเป็นลูกจ้างข้าราชการโดยทั่วไปก็ไม่มีอะไรต้องห่วงค่ะการงานของคุณก็ยังไปได้ดีอยู่ก็อาจจะวุ่นวายอยู่บ้างอาจจะมีงานหลากหลายช่องทาง มีทั้งงานราษฎร์งานหลวงให้คุณต้องนะคะวิเคราะห์ตัดสินใจนั่นเองนั่นก็คือในเรื่องของการงานและการเงินค่ะสรุปแล้วเงินเดือนนี้ยังมีให้ใช้ให้จ่ายค่ะนะคะสำหรับการพยากรณ์ก็คงจะพยากรณ์เพียงเท่านี้ค่ะอาจารย์จะปิดท้ายนะคะทุกความสำเร็จของเรานะคะจะเกี่ยวข้องกับจิตใจเราค่ะกายนะคะกายเป็นเพียงแค่การกระทำค่ะแต่ใจเนี่ยแหละเพราะใจนี่แหละเป็นเจ้านายชีวิตเราเป็นตัวควบคุมกายอีกทีจิตเป็นตัวคิดใจเป็นตัวอารมณ์ขับเคลื่อนค่ะส่วนนะคะ กายเป็นตัวลงมือค่ะ เมื่อตัวคุณค่ะควบคุมความคิดอารมณ์คุณได้ค่ะการกระทำก็จะไปในทิศทางที่คุณต้องการให้มันเกิดขึ้นค่ะฉะนั้นเนี่ยนะคะสิ่งที่จะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงคือการ พัฒนาจิตวิญญาณเรายกจิตยกใจเราให้สูงขึ้นก็คือ ฝึกสติฝึกสมาธินั่นเองนะคะเมื่อเรามีสติเรามีสมาธิค่ะปัญญาในแง่ของธรรมะแง่ของจิตวิญญาณปัญญาตัวนี้เนี่ยแหละมันจะนำพาให้เราค่ะนะคะแก้ไขปัญหาชีวิตได้และก็นำพาให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงด้วยค่ะนะคะจิตวิญญาณมีสอนกันทุกศาสนาเลยค่ะและจิตวิญญาณในยุคนี้ก็มีสอนนะคะในศาสตร์นะคะทั้ง นะคะของตะวันตกของไทยเราค่ะและก็นักวิทยาศาสตร์ก็ออกมาสอนด้วยเพราะอะไรทำไมนักวิทยาศาสตร์ตื่นตัวออกมาสอนเรื่องจิตวิญญาณเพราะเดี๋ยวนี้เขามาวิจัยนะคะมีวิจัยเรื่องพลังงานภายในตัวมนุษย์นั่นเองนะคะคลื่นความถี่ในตัวของมนุษย์ทุกคนค่ะมันเกี่ยวกับความคิดความรู้สึกและมันก็ส่งผลต่อการตัดสินใจส่งผลต่อการลงมือและผลลัพธ์ด้วยนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะหมอดูประจำตัวของทุกท่านถ้าคุณจำไว้เลยก็คือจิตวิญญาณของทุกท่านนั่นแหละเป็นหมอดูประจำตัวและแม่นยำกว่าสิ่งที่อาจารย์ดูด้วยศาสตร์ไพ่ยิปซีก็ดีตัวเลขที่อาจารย์นำมาพยากรณ์เป็นเพียงแค่สูตรเกณฑ์นะคะเกณฑ์สถานการณ์ทั่วไปเท่านั้นคำว่าเกณฑ์ให้คุณเข้าใจไว้เลยค่ะไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเกิดเสมอค่ะนะคะเพราะชีวิตแต่ละคนนะคะไม่เหมือนกันค่ะที่ไม่เหมือนคือจิตค่ะจิตที่สงบไม่เหมือนกันเนี่ยแหละก็ส่งผลต่อการกระทำผลลัพธ์ที่แตกต่างนะคะสำหรับคลิปนี้คงแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ รายได้เสริมนะคะในยุคนี้เป็นยุคดิจิตอลนะคะและก็เป็นยุคนะคะที่หาเงินง่ายมากนะคะใช้เพียงแค่มือถือเครื่องเดียวเราก็สามารถสร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัดให้กับคุณเลยนะคะคุณจะทำงานที่ไหนก็ได้ขอแค่คุณมีมือถือนะคะหรือมีคอมมีโน้ตบุ๊กคุณก็สร้างรายได้เพราะยุคนี้เนี่ยนะคะคุณสามารถนะคะทำเป็นคลิปนะคะและก็ดูดวงให้คนฟรีค่ะและคุณก็มีรายได้เพราะรายได้มีหลายช่องทางรายได้แรกก็คือการดูดวงตัวต่อตัวคุณสามารถมีลูกค้าค่ะมีลูกค้าทั่วโลกนะคะประเทศไทยได้ทุกจังหวัดเลยเพราะมันเป็นยุคออนไลน์นะคะลูกค้าเนี่ยของคุณเนี่ยนะคะมีอยู่ทุกมุมมองเลยนะคะทุกจุดนั่นเองที่คุณอยากจะนะคะให้ไปถึงเขาค่ะนะคะนี่คือการดูดวงค่ะนะคะตัวต่อตัวส่วนช่องทางที่2คืออะไรก็คือการเป็นครูเป็นโค้ชการให้คำปรึกษาเพราะรายได้ยั่งยืนสม่ำเสมอก็คือการสอนคนการเป็นโค้ชการเป็นที่ปรึกษาอย่างอาจารย์ดูดวงมา10ปียังอยู่ได้จนปัจจุบันเพราะอะไรเพราะอาจารย์เป็นที่ปรึกษาดูดวงแบบเป็นที่ปรึกษาค่ะให้คำแนะนำแก้ปัญหาและก็โค้ชคนด้วยค่ะผ่านโหราศาสตร์ผ่านพลังงานไพ่ยิปซีนะคะหรือตำราหมอดูค่ะนะคะนี่คือรายได้ช่องทางที่2นอกจากนี้รายได้ช่องทางที่3คุณทำคลิปก็มีรายได้จากค่าโฆษณาค่าคะแนนค่าของขวัญต่างๆตามแพลตฟอร์มต่างๆอย่างเช่น Facebook TikTok YouTube ค่ะก็มีรายได้อย่างอาจารย์ทำช่อง YouTube ก็มีรายได้ต่ำนะคะมีรายได้อย่างต่ำเลยนะคะอย่างต่ำเลยอยู่ที่ความสม่ำเสมอของคุณแหละก็คือ นะคะ ค่าโฆษณาไม่ต่ำกว่าหลัก 5 ค่ะ บางคนจับจนหลัก 6 เลยอยู่ที่ความขยันก็แล้วกันนะคะนี่คือตัวอย่างค่ะ จริงๆแล้วยังมีรายได้อีกหลากหลายช่องทาง ซึ่งอาจารย์จะมีสอนเทคนิคพิเศษหรือแหล่งรวมนะคะรายได้นะคะ โดยจะสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์นะคะ ซึ่งคอร์สนี้ค่ะไพ่ยิปซีพลังจิตสอน 3 หลักสูตร หลักสูตรที่ 1 สอนความรู้เรื่องไพ่ยิปซีตั้งแต่พื้นฐานจนคุณสามารถพยากรณ์และไปสร้างอาชีพ จะสอนเทคนิคพิเศษให้คุณจดจำได้ค่ะ ส่วนหลักสูตรที่ 2 ค่ะเป็นการสอนการทำงานออนไลน์ การเป็นครูเป็นโค้ชการจัดคอร์สออนไลน์ เทคนิคพิเศษในการจับเงินหลักแสนมาจากประสบการณ์ของอาจารย์ค่ะ การทำคอร์สสอนคนก็จะสอนคุณอยู่ด้วยค่ะ ส่วนหลักสูตรที่ 3 จะเป็นการสอนด้านจิตวิญญาณกับพลังไพ่ยิปซี เทคนิคการให้คำปรึกษาผ่านพลังของไพ่ค่ะ ใครสนใจคอร์สนี้ค่ะนะคะ การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนความรู้ค่ะ เพราะความรู้นี้มันจะติดตัวเราไปตลอดชีวิตและเราสามารถสร้างรายได้หรือหารายได้ได้ตลอดเราเลย ไม่มีคำว่าเกษียณเลยอยู่ที่คุณจะหยุดคุณจะพอแค่นั้นเองค่ะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อผ่านไลน์เข้ามาได้นะคะ สอบถามรายละเอียดอาจารย์เข้ามาได้เลย หรือเข้าไปดูรายละเอียดที่ใต้คลิปหรือใต้ลิงก์นี้ค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะ ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ค่ะนะคะ